ตอนนี้รอลงของมาทั้งหมดเอ่อยี่สิบหกชั่วโมงแล้วครับ กะว่าจะมารอนะ ได้รอคุ้มเลยนะ เอ่อ วันนี้ก็รอทั้งวันครับ เพิ่งจะได้ลงของเนื่องจากท่อมีปัญหาหรือเต็มสักอย่างหนึ่งแหละครับ ตอนนี้รถก็มาร้องหลังผมนะ นู่นนะหลังผมไปสองคันนะครับ ก่อนหน้าผมสองคันบริษัทเดียวกัน อีกฝั่งหนึ่งดีนะผมไม่ได้ไปตรงนู้น ตอนแรกเขาอะตรงนี้เต็ม มันต้องการ สิบสอง ฟุตในการลงของ ตอนนี้มีที่ว่างตอนแรกอะเก้าฟุตเขาเลยให้คนอะกระจายไปลงตรงนั้น ซึ่งตรงนั้นใช้เวลานาน แล้วผมมาเลื่อนรถขึ้นมา จังหวะนี้มีที่ว่างพอดี ก็เลยได้ลงอันนี้ครับ โชคดีเลย เอาสองชั่วโมงปล่อยเสร็จก็คงเที่ยงคืนนิดๆไปหาที่จอดนอนครับ พรุ่งนี้เช้าออกเดินทางกลับบ้านนะ เหลือระยะทางอยู่ประมาณ หกร้อยโลได้ครับกลับบ้านวิ่งเปล่าเข้าบ้านนะ นี่ก็เป็นสินค้าครับ ผงถั่วเหลืองครับ soy บีเอ่อ soy flour นะ ตอนนี้ขึ้นมาตักเอ่อ ตัวอย่างให้เขาครับ sample นะ เอาไปเข้าห้องแลบเช็คค่าความชื้นเช็คโปรตีน เอ่อตอนนี้ผมทำถุงหายนะ เขามาแล้วเดี๋ยวจะตักให้เขา โอเคตอนนี้ก็ตักถุงตัวอย่างเรียบร้อยทุกคน หนาวครับ พื้นเป็นน้ำแข็งนะ เขาต้องมาโรยเกลือครับ เกลือเคมีครับ หนาวหนาวหนาว ส่วนวันนี้ทุกคนผมก็ รอเต็มแม็กเลยนะครับ ก็ผมมาถึงเนี่ยเมื่อคืนสองทุ่มนะสองทุ่มครึ่ง ตอนนี้มันเป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วอะสี่ทุ่มกว่าแล้วอะ ก็ เราจะลงเสร็จเที่ยงคืนก็เท่ากับผมน่าจะมารอยี่สิบสี่กับ ยี่สิบสี่กับอีกสี่ก็ยี่ประมาณยี่สิบแปดชั่วโมงครับ น่าจะเสร็จยี่สิบแปดยี่สิบเก้าชั่วโมงก็ พอดีได้เข้าบ้านพรุ่งนี้เป็นวัน วันเสาร์ ได้เข้าบ้านเดี๋ยวต้องวิ่งกลับบ้านอีกพรุ่งนี้ก็คืนนี้ก็คงไปหาที่งีบแหละครับแต่ว่าวันนี้นอนทั้งวันแล้วแหละ นอนจนเต็มอิ่มนะแม่งมันมีปัญหาคือมาจอดรอกันเนี่ยไอ้คันก่อนหน้าผมอะรอทั้งหมดสี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ก็ประมาณเท่าไหร่อะ เกือบสองวันเนาะ เขารออะ พากันมารอกันแต่ละคนนะเมื่อวานถามกลับบ้านไหมผมไม่กลับมานั่งรอได้รอแบบคุ้มค่าเลยนะ ก็เหมาเต็มวันนะครับแล้วก็วันนี้หลังจากสองทุ่มเนี่ยสตาร์ทใหม่ก็คือวันหนึ่งมันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงต้องเริ่มสตาร์ทชั่วโมงใหม่ ก็เริ่มกินใหม่ครับอันนี้กินได้อีกสี่ชั่วโมงนะก็ ขี้หมูขี้หมาก็พอได้อยู่ จริงๆอยากรอเย็นพรุ่งนี้เช้าด้วย <laughs> เพราะอะไรจะได้นอนตรงนี้ไปเลยนะ พรุ่งนี้เช้าเสร็จก็จะได้ออกแต่ว่า ไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็ไปกลับบ้านโหลดสุดท้ายแล้วเข้าบ้านแล้ว เกลียดลมมากแล้วนะ พอแล้ว เหนื่อยแล้ว เดินนัดเดินหน้าสักหน่อย เออรถไหลรถไหล ได้ยัง เดินเช็คหลังก่อนกะท่อ กะระยะท่อ ดูดิมันเป็นน้ำแข็งนะ เมื่อกี้เขามาโรยเกลือเห็นไหมขาวๆเกล็ดขาวๆเขาโรยเห็นไหม เนี่ย เกลือเคมีเพราะตรงนี้เป็นน้ำแข็งทุกคนนี่ น้ำมันไหลนี่ เนี่ยเขาเรียกว่า black ice ครับเงาเงานี่ ถ้าไม่มีเกลือคือลื่นอ่ะ เดี๋ยวถอยหลังมาสักหน่อยนะ ถอยมาตรงนี้ โอ้ยดีเลยได้ท่อนี้ชอบ รอนานๆลงไวๆ ดีกว่าไอ้ประเภทรอไวๆแล้วลงนานๆอันนั้นเหนื่อยอันนี้นอนเฉยๆไง เน้นรอนานแต่ว่าได้ท่อง่ายก็คือลงไวชอบอย่างเงี้ย เออชาไทยก็ยังเงาอยู่นะ ไปดูคันนู้นก่อนคันนู้นก็ยังไม่เสร็จมั้งนะ เห็นเขาเป็นคนใหม่พนักงานใหม่ครับของบริษัท ที่เป็นเถ้าแก่มีรถหกเจ็ดคันอะนะครับรถสวยด้วยนะ เห็นว่ามาทำได้เดือนเดียวไม่เคยมาไปจอดอยู่ข้างนอกครับเป็นวัน เขาเพิ่งรู้ว่าต้องเข้ามาข้างหลัง สวยอะ โอเคพบกันใหม่ครับผม